มณฑน,นาหนบกที่24ถือกำเนิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนื่องจากในปีพุทธศักราช2434พวกข้อได้ก่อจลาจลที่เมืองหลวงพระบางและเมืองเชียงขวางพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงท่งรวบรวมหัวเมืองตามแนวชายแดนเป็นเขตปกครองเรียกว่ามณฑลลาวพวนมีที่ตั้งบญราการอยู่ที่เมืองหนองคายและได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรด,ดกระหม่อมให้ พระบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิรภาคมหรือพระเจ้าน้องยาเธอซึ่งเป็นพระโอรสองค์ที่25ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการบนโลลาวพวน ในปีพุทธศักราช2436หรือรอ 1, 1 2ไทยกับฝรั่งเศสเกิดกรณีพิพาทเกี่ยวกับดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไทยจึงได้ทำสนธิสัญญาสง,งบศึกกับฝรั่งเศสซึ่งฝรั่งเศสไม่ยอมให้ไทยวางกำลังทหารในรัศมีล้ำกว่า25กิโลเมตรจากเส้นเขียดแดนคือลำน้ำโขง พลตรีพระเจ้าบรบวงเธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมจึงย้ายที่ตั้งบนตัวลาวพวนจากเมืองหนองคายเข้ามาที่ตั้งแห่งใหม่ในบ้านหมากแข้งซึ่งปัจจุบันคือหนองประจักษ์ศิลปาคมตั้งอยู่กลางเมืองอุดรธานีเมื่อวันที่18มกราคม2436ซึ่งจังหวัดอุดรธานียึดถือวันดังกล่าวเป็นวันก่อตั้งเมืองอุดรธานีนับแต่นั้นเป็นต้นมา พุทธศักราช2443มณฑลลาวพวนได้เปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลอุดรบัญชาการต่อเนื่องประกอบด้วยจังหวัดอุดรธา,น,น,า,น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 ,านีจังหวัดหนองคายจังหวัดนครพนมจังหวัดสกลนครจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเลยในปีพุทธศักราช2450ได้มีพระบรมราชโองการจัดตั้งเมืองอุดรธานีขึ้นให้อยู่ในเขตปกครองของมณฑลอุดร หน่วยทหารจึงได้ย้ายที่ตั้งจากหนองประจักษ์ศิลปาคมเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ริมหนองขอนกว้างซึ่งเป็นที่ตั้งของค่ายประจักษ์ศิลปาคมในปัจจุบันในปีพุทธศักราช2461ได้มีการจัดทาเขตทหารบกจึงได้ตั้งเป็นจังหวัดทหารบกอุดรเมื่อวันที่22มีนาคม2461ซึ่งหน่วยได้ยึดถือวันนี้เป็นวันสถาพนาหน่วยนับแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อวันที่8สิงหาคม2494ได้กระทําพิธีเปิดค่ายได้รับพระราชทานนามค่ายประจักษ์ศิลปาคมเพื่อเป็นอนุสรณ์ถวายพระเกียรติแด่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพระผู้ดํารงตําแหน่งค่าหลวงต่างพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5 พุทธศักราช2,533จังหวัดทหารบกอุดรได้แปลสภาพเป็นมณฑลทนหารบกที่24จนถึงปัจจุบันโดยเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่2และเมื่อวันที่30กรกฎาคม2,536สมเด็จพระกนิธิาธิราชากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอนุสาวรีย์คนตรีพระเจ้าวรวงเธอกกมหลวงประจักษ์ศิลปาคม